สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ2
พวกมึงไปทำลายเขาว่า เขาก็เอาคืนเนี่ย เขาก็เอาคืน แต่ไม่ต้องเสียใจมากหรอกพี่ตาเพราะว่าเดี๋ยวเดือนตุลาทหารมันก็ปฏิวัติแล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรต้องเสียใจ แต่ก็เสียดายว่ามันสั้นไปหน่อย ยังมีสิ่งที่อยากทำอีกเยอะ ผู้ชายร้องไห้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก็ไม่ใช่ขนาดไหลภาค นี่ไงวันนี้ไปออกสรยุทธ์ โอ้ น่าสงสารพิธา น้ำตาของลูกผู้ชาย มันเจ็บปวด มันเจ็บปวดจริงๆ ก็เข้าใจพิธามันน่าสงสาร จะไปบอกลูกยังไงอ่ะ แล้วลูกสาวก็รักมันมันก็รักลูกสาว แล้วไปบอกลูกล่ะจาก คนที่เคยเป็นหัวหน้าพรรค ที่ชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งจะได้โหวตเป็นแคนดิเดตนายก และอยู่ๆก็มาโดนตัดสิทธิ์10 ปีอ่ะ เมื่อวานฉันยังบอกว่าทำไมพิธามันกำลังใจดีมากเลยอ่ะ ขนาดเบญจายังร้องไห้เลยเบญจาโดน10 ปี น่าเศร้าบนความคุ้มข้างข้างแค้น แต่นางเก็บไว้ในใจแต่สีหน้าแววตานางออก หัวหน้าพรรคธวัชชัยใช่ไหม ชัยธวัฒน์ น่าเศร้าเลย เราก็สงสารพวกเขาว่าจะทำไงได้อ่ะ มันนี่คือประเทศไทยมึงต้องอยู่ให้เป็น สถาบันพระมหากษัตริย์เขาอยู่มาตั้ง300 กว่าปีกรุงรัตนโกสินทร์น่ะ แล้วเราจะไปยุ่งกับเขาทำไมเราอย่าไปยุ่งกับเขา เหมือนทหารเนี่ย เขาก็อยู่มาตั้งนานเป็นร้อยปี แล้วมึงจะไปตัดแข้งตัดขาเขาจะไปลด นายพลลงไปลดงบประมาณลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปดูถูกเหยียดหยามทหารเขา เกียรติยศของเขาว่า พวกมึงไปทำลายเขาว่า เขาก็เอาคืนเนี่ย เขาก็เอาคืน แต่ไม่ต้องเสียใจมากหรอกพี่ตาเพราะว่าเดี๋ยวเดือนตุลาทหารมันก็ปฏิวัติแล้ว ทักษิณไม่รู้ไม่งั้นมันจะหนีไปดูไบเหรอ แต่มันไปไม่สำเร็จไปแบบถูกต้องตามกฎหมายไม่สำเร็จไง เดี๋ยวมันก็ออกช่องทางธรรมชาติ เพราะมันรู้ชะตากรรมของมันแล้วว่า112มันไม่รอดมันติดคุกแน่